พอดีมาฮอดบ้านแม่ละไม แม่คำไพ่เรียบร้อยแล้ว แม่สั่งคนละลาผู้ละขวด เนาะเอาแม่มอบให้แม่
จ้า
นี่มอบให้แม่เนาะ
จ้า
ผมจะมีเสื้อตัวนึงให้แม่พร้อม
จ้า
เนาะแม่ทอนแม่เอาเงินให้พร้อมเงินให้เชียงร้อยปั๊บ
จ้า
แม่เอาเงินขึ้นให้เชียงร้อยปั๊บเนี่ยเขาเอิ้นว่าค่าซื้อทอนให้แม่100ตอนนี้ก็สิเอาใส่กระเป๋าเรียบร้อยเนาะที่นี่แม่เสื้องามงามเด้อ แต่ว่าแม่นี่กินน้ำเส้นร้อยแม่กินน้ำเส้นร้อยจะกระปุกแล้ว
นี่แหละ
กระปุกหนึ่งกับ 20 เม็ด
กระปุกสอง
กระปุกที่สองมาหนึ่งบ่
จ้าจ้า
นี่กับ
กับยี่เที่ยแรกกัน20 เม็ด
เออ
เอามาลอง
ครับ
แต่ว่ามันดีขึ้น
มันก็ได้ใส่อีกหนึ่งกระปุก
จ้า
มื้อนี้
ปั่นกันซะก่อน
เออปั่นกันผู้ละเครื่อง
จ้า
เออบัดนี้มื้อนี้ ได้โทรสั่งอีกผู้ละกระปุกเลยบาทที่นี่
จ้า ผู้ละปุกเพราะว่ามันดีขึ้นเนาะ
จ้า
ดีบ่ดีบ่สู้พี่น้องมาน้องฟังเนี่ยนี่กำลังเบิ่งเขาอยู่นี่
มันดีขึ้นก็เลยเอาอีก
เป็นหยังคือดีขึ้นยังดีขึ้น
ปวด
แม่
ดีขึ้นตัวปวดขามึนเสียมันก็เศร้ามันก็ระบายไป
ขา
โอ้จ้ะมื้อนี่เมื่อกี้ให้ยำคนละเม็ดแล้ว
เรื่อยๆ
จ้า
จ้า
เออปากแหล่แล
ขอ้บคุณหลายๆที่ให้ยำลองเบิ่งซิเบิ่งอร่อยดีแซ่บดี
ว เออ เออนั่นเห็นบ่ <laughs> เสียนี่งามบ่บังดูนะว่าข้างหลังเด้อนี่เด้อ เนี่ยเห็นบ่ข้างหน้าเลยเห็นบ่
เสียแล้ว
อย่าไปใส่ตากแดดดิ
จังไดก็ข้อดำตัวใส่ไปลกหญ้านี่ดำคักๆข้อนั่นผู้ให้เขาได้ให้สิตื้มตัวนี้เนาะ
เออ โอ้ยเราของฟรีเอาแล้วนั่นพา
มักเสียข้องามๆก็ว่าเรียก
เขาให้ใส่ไว้เขาให้หอยไว้เป็น ย่ามคิดฮอดคิดถึงกันก็จังค่อยเหลียวเบิ่งสันตัว
สาวสกลบอกแล้วแม่ ของแถมอย่าสุเลือกหลาย
เออ
ได้ยินสาวสักคนบอกอยู่เอา
นั่นน่ะเห็นบ่
มันคือเรียกแต่ของแถมบ่ซั่น
เออ
ก็เรียกแล้วเนาะอยากได้ข้อจังซั่นเนาะอยากได้คือของสาวสักคน
จ่ายเงินมา300
เซ็นได้บ่
สดค่ะแม่สด
คันเส้นบ่ค่อยได้ยินนะ
ค่ะ
มื้อนี้เสียงเราต้องขอบคุณหลายๆเอิ้นชวนๆผู้ที่เพิ่นปวดแข้งปวดขาเพิ่นเบาเป็นเบาหวานนั่นจ้ะเอิ้นชวนๆให้แน่เพิ่นกำลังมึงมาเฮา
จ้า มันเศร้าอยู่มันมึนเสียก็เศร้าอยู่
ไข้ขึ้นกว่าเก่า
ขาก็ก่อง่าย
เออนั่นเด้
เอาทำไม
<laughs> เอาแม่เป็นอะไรของแม่
เออ เออ
ของแม่กินแล้วเป็นจังไดคะ
แม่ก็ไข้ปวดขาไปให้ไปหน้าก็สำบายอยู่ว่าเป็นหยังเออ
สั่นก็บ่สร้างอีกแล้วเนาะก็สร้างอีกแล้วเนาะ
เอางอสิมันก็บ่เป็นหยังมันก็บ่ปวดบ่หยังนะ
อื
ค่ะ
มคนละล่ะบ่แพงนะแม่เนาะ
เฮาออกกำลังกายเนี่ยมื้อเช้าตะกี้มันก็สู้เฮาก็ออกกำลังกายเนาะเฮาก็ออกกำลังกายบัดสิมาตื่นขึ้นเฮาก็เฮ็ดไปเฮ็ดตามเฮานี่ล่ะเฮ็ด
เออ ครับ ครับ
แลนก็พี่สุดพุ่นละแลนทุกเจ้า
ไป มันก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปจังซี่ล่ะเฮ็ดตามผู้เฒ่า
เออ แพงบ่ 1,990 บาท
นั่นล่ะ
บ่แพงดอกค่ะ
บ่แพงดอกซื้อชีวิตเจ้าของไว้ฮอดว่างไหนก็เอา
เออนั่นเด้ เดี๋ยวไอ้สั่นตัว
บุญฮอดไสก็ฮอดหั่นล่ะ
เออ สิตัดวิดีโอบ่เนี่ย ทำไมวะ